กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yggdra Chronicle ครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการจัดทีมการออก skill นะครับผมสู้กับบอสเกตบุความยากระดับปกตินะครับนะโดยรอบนี้เราจะเน้นในเรื่องของการ save ทีมเป็นหลักเลย โดยใครที่ไม่ผ่านนะครับผมนะลองเล่น step ประมาณนี้รับประกันเลยว่าต่อให้ทีมคุณเลเวลน้อยนะครับผมนะคุณก็สามารถผ่านได้นะครับ โดยอย่างแรกเลยครับนะก็คือการเซตทีมนะครับนะเรามาเริ่มกันเลยในส่วนของการเซตทีม ทีมที่ผมใช้ครับผมจะมี key หลักก็คือ 3 ตัวครับโนระ ซานเดีย และก็มิโคโตะนะครับนะ โดยหลักๆนะครับผมโนระ ก็จะเป็นโนระ
セイズ魔術部の初期にふさわしい力を身につけなければ。
4ดาวแต่ไม่มี 4 ดาวไม่เป็นไรครับ 3 ดาวก็เล่นได้นะ rank 7ได้ยิ่งดีนะครับผมการ์ดสวมใส่ครับผมเซเบรัสนะครับนะหากได้เซเบรัสด้วยจะยิ่งทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้น ใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับผมนะใส่การ์ดเพิ่มความเสียหายน้ำแข็งแทนได้เลยนะครับนะก็เป็นการ์ดคู่หูนะครับผมความเสียหายน้ำแข็งนะครับกัดนะอันนี้นะครับนะ ต่อมานะครับนะก็คือในส่วนของซาเดียครับ
頑張りますね。
ซาเดียนะครับผมนะเอาเยอะๆเลยก็คือได้ rank ยิ่งสูงยิ่งดีใส่การ์ด Mimic นะครับนะหรือไม่มี Mimic ก็ใส่เซเบรัสแทนก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีทั้งสองอย่างนะครับผมนะใส่การ์ดอะไรก็ได้ครับผมที่ทำให้ตัวของซานเดียมีค่า attack ที่สูงขึ้นนะครับนะไม่ต้องตรงสายก็ได้นะเอาค่า attack สูงไว้ก่อน นะเพราะว่า skill ของซานเดียจะอ้างอิงจากค่าพลังโจมตีของตัวซานเดียเป็นหลักครับมิโคโตะนะครับผมนะใส่ฟ็อกซี่ครับนะเป็นการ์ดแจกนะครับนะ
鍛錬は大事じゃぞ。
ยูเลียนะครับผมนะหนึ่งใน key หลักที่สำคัญหากมีจะเล่นได้ง่ายมากเลยครับโดยยูเลียเราจะใส่การ์ดพี่ปูนะครับผมซึ่งเป็นการ์ด
さあ、私に訓練をつけてくれ。頼んだぞ。
ฟาร์มนะครับผมนะจากอีเวนต์การตีเขาวงกตครับ ใครไม่มีพี่ปูไม่เป็นไรครับผมนะใส่การ์ดอะไรก็ได้ครับเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะ แล้วก็สุดท้ายโนระครับผมนะก็จะเป็นกรีนดากอนนะครับนะใครไม่มีกรีนดากอนใส่น้องกระต่ายการ์ด
私、もっと強くなりたいです。
R ได้เลยนะครับนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะ list ท้าทายครับนะก็จะเซตประมาณ 35% นะครับนะใครที่สู้ไม่ไหวก็เอา list ตัวที่ออกก็ได้เหมือนกันนะครับนะก็จะเซต3ค่านี้อันแรกนะครับแล้วก็ใบ skill นะครับแค่นี้ครับจบเรียบร้อยทีมเป็นทีมที่เรียกว่าผ่านง่ายมากๆใครที่ตัวละครเลเวลไม่ถึงหรือทีมตายนะครับผมนะเราเอาทีมนี้ไปเราจะช่วยบรรลุครับผม
こんな天気で戦闘ですか？
ใช้บรรลุป้องกันตัวละครไม่ให้ตายง่ายนะครับนะ อ่ะเริ่มต้นก็ไม่มีอะไรมากมายครับนะใช้ยูเลียนะครับผมนะ
力を切り裂く。
ทำการใช้ skill พิษก่อนครับรับ 3 skill เลยนะครับนะ
我が同胞は私が守る。
จากนั้นครับผมก็คือใช้ skill นะครับผมโนรา skill ที่ 1และก็ต่อด้วยซานดีครับผม
せい、凍ってください。
skill ที่2
研究の糧になってください。
turn ไปเรียบร้อยนะครับ หา action นะครับนะก็ต่อเลยครับผมโนระครับ
無駄ですよ。
ไอ้ซานเดียนะครับผมซานเดียนะแล้วก็ซานเดีย
どうですか？
ครับซานเดียอีกทีครับ
スライム爆弾です。
ต่อไปครับผมโนระนะครับเล็งที่ตัวบอสเป็นหลักนะ แช่แข็งบอสนะครับน้ำแข็งกัด
無駄です。
แล้วก็ ulti ท่าไม่ตายครับที่ตัวบอสอีกรอบหนึ่ง
ここから先は通しません。
จบ
フローズンジャッジメント。
โอเคนะครับนะมาต่อกันอีกทีครับต่อไปก็จะเป็นตัวของ ยูเลียนะครับนะ โดยยูเลียครับเราจะเอา skill ครับผมมาแปะที่ตัวของ ตัวของไอ้นี่เลย ซานเดียนะครับนะ buff ไว้ ต่อเลยครับ
我が同胞は私が守る。
แปะอีกหนึ่งทีนะครับ
無駄ですよ。
แล้วก็ต่อเลยนะครับนะในส่วนของตัวมิโคโตะนะ ให้ระวังเต่าด้วยนะครับนะบางครั้งมันจะมี skill stun ออกมานะครับนะเราก็พยายามนะครับผมนะถ้าเกิด skill stun ของเต่าออกมาให้เอาตัวมิโคโตะแปะไว้ก่อนนะครับนะ
ご神託じゃ。
อันนี้ไม่ออกครับผมถ้าไม่ออกเมื่อไหร่ก็คือเราก็ใช้ skill ได้เลยเพราะว่าอย่าให้บารูรุติด stun นะครับนะระหว่างนี้ก็เรา skill มารุไปก่อนเพื่อให้พร้อมสามารถ stun ได้ทุกช่วงเวลา เพราะว่าถ้าเกิดใครตัวโนระบ้านะครับผมนะไอ้พวกนี้มันจะโจมตีมาแล้วโนระอาจจะแตกได้นะครับนะดังนั้นเราก็เอา skill ของโนระครับผมนะกางโล่เอาตัวรอดไปก่อนนะครับนะอ่ะตอนนี้เต่าหายไปเรียบร้อยครับนะเราก็เอาตัวของโนระนะครับผมนะโจมตีนะครับผมให้ติดขาระฟรีให้เรียบร้อยครับ
凍ってください。無駄です。
โอเคนะครับนะแปะพิษทุก turn เหมือนเดิม
研究の糧になってください。
โอเคนะครับนะ บอสนะครับผมจับฟรีให้เรียบร้อยครับ
裁きを下します。
แล้วตอนนี้มันจะโจมตีนะครับผมถ้าไม่ตายนะถ้าเกิดใครโนราบาเนี่ยอาจจะแตะตัวนี้ได้นะแต่ถ้าเกิดใครไม่แตะก็ กลางโลกบารุไปครับ
守ってみせます。
โอเคไหมครับทีนี้เราก็สบายนะ ต่อไปครับผมนะก็อาจจะเอา skill ของตัว ยูเลียนะครับผมนะแปะให้กับตัวของโนระนะเพราะว่าเดี๋ยวบอสมันจะหายตาน้ำแข็งตาหน้าแล้วเราจะใช้ตัวโนระฟรีต่อก็เดี๋ยวกันเพิ่มมีเทอร์ไปหนึ่งหน่วยไปก่อน
気を抜くな。
แล้วก็ต่อเลยครับ
我が同胞は私が守る。
แปะอีกทีครับ
研究の糧になってください。
อีกทีนะครับ
魔女の力をお見せしましょう。スライム爆弾です。
แปะอีกทีครับ เรียบร้อยนะครับนะก็ต่อเลยนะครับนั้นโนระทำการโจมตี freeze
凍ってください。
บอสนะครับน้ำแข็งกัดครับ
無駄です。
น้ำแข็งกัดอีกทีนึงนะครับนะ
ここから先は通しません。フローズンジャッジメント。
แล้วก็ที่เหลือก็แปะไปครับ
研究の糧になってください。
ฮิวหมูเลยก็ได้นะหรือใครจะกลางโล่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ บอสก็ตายตามธรรมชาติครับแบบสบายๆนะครับนะ จะไม่ตายก็ไม่เป็นไรครับผมเราแปะต่อรอบ2ได้นะครับนะ
力を。これが復讐のために磨いた我が力。くらえ。
無駄ですよ。どうですか？スライム爆弾です。
เรียบร้อยครับน่าจะตายแล้วล่ะนะโดนขนาดนี้ แค่นี้ครับไม่ยากเลยนะครับนะ save ทีมด้วยต่อให้เป็นเลเวลต่ำก็ไหวได้ใครไม่ไหวนะครับผมนะจังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดใครเมื่อกี้ยังไม่ผ่านนะครับนะยังสามารถ dot ไม่ถึงได้ก็เอาตัว skill ของยูเรียครับผม buff ให้กับตัวโนระแล้วก็วน skill ให้โนระ freeze อีกรอบหนึ่งแค่นี้เราก็ทำไปเรื่อยๆครับรับประกันว่าบอสขิงแน่นอนนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแนวทางการตีบอสเกนบุ save ทีมนะครับผมเอาแค่ผ่านนี่คือสบายสบายเลยนะครับนะวันนี้ผม HotspringCat คงมารีวิวเท่านี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ